เก้า
เทคนิคใครเทคนิคมัน
ไม่มีหรอกเทคนิคก็ตอนเหมือนกันหมดนี่แหละ
ขูดขูดขูดเนี่ย นี่มันต้องรู้ด้วยนะไม่นะ
ใครตอนมันก็
อ่ะบางคนตอนลากไม่ออกไหม
โอ้ผมบอก ยกเว้นว่าไม้บางชนิดมันตอนไม่ออกก็ไม่ออก
อืม
อย่างมันจะตอนบ่ออกแล้ว
ต้นไหนลูกไหน
ทิ้งไว้สัก หลายวันหลายเดือนหลายวันหน่อยมันก็ออก
อ่า
ไม้มันไม่ได้กิน
แหมนะขูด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 นะคะ เห็นบอ อย่าไปคิดมาก
อ้าวมาแล้วครับฝนทันได้เสร็จไหมเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ลม
ฝน
โอ้ยเก็บหมวกก่อนเนาะ ขูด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 
อย่าอย่าเพิ่งลองเอาให้เสร็จต้นนี้ก่อนพอละห้าต้น แซมเปิลไปก่อน
example
เดี๋ยวหน้าแล้งเข้ามาตอนใหม่ไม่ออก
<laughs> เร็วแหละ
นะต้องขูดดีๆมันจะออก
เหรอ
ถ้าขูดไม่หมดนี่เดี๋ยวมันไม่ออกแล้ว
เห็นไหมเทคนิคก็มีเทคนิค
เทคนิคอะไรคนก็รู้อยู่แล้วถ้าตอนก็ต้องตัดท่อลำเลียงน้ำมันออกให้หมด
ท่อลำเลียงน้ำ เร็ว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 ยังไม่ได้ไปเก็บ ยังไม่ได้ไปเก็บ
อะไร
มาน้อยแน่ นี่นะคะ ฮอร์โมน ประกอบไปด้วยกะปิ โคตรเหม็นอะ เอาใส่แค่ตรงนั้นเองเหรอ
อืม
กะปิ เอ๊ะนิสัย ไหนละหายไปเลยรูมัน นี่ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ ทิ้งข้ามคืน
แหก
นะก็แหกกันออกนะคะมีกรีดออก ก็แหกแล้วก็กรอบลงไปเตรียมเจือกฟางไว้ตุ๋ย
ก็ฟาร์มมันอย่างมันน้อยแต่น้อยว่าวะ
อืม นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็กรอบมันลงไปนะคะบีบให้แน่น แล้วก็มัดให้แน่นนะคะ แล้วก็ลากมันจะออกตรงนี้ เวลาตัดก็ตัดไต <laughs> ตัดให้ถูก <laughs> ตัดอีกด้านหนึ่งลากอยู่อีกข้างหนึ่ง
ลากออกแล้วตัดไม่เป็นก็ไม่ไม่ได้กินนะ
<laughs> ดูด้วยนะคะอันไหน
ต้องตัดตัด
อันไหน
ต้องตัดใบมันออกก่อน
อันไหนโคนอันไหนลากก็ลากออกแล้ว
ถ้าว่าลากออกแล้วก็ต้อง
นี่ มัดให้แน่น เทคนิค นี่นะคะมัดให้แน่น ฟืบ เออ เออ สุดยอด การตอนด้วยวิธีที่ง่ายและเร็วภายในห้านาทีเสร็จนะคะแทนแทนแทน